สวัสดีครับ สวัสดีครับพบกับบอลไทยสั้นๆเป็นประจำนะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะได้รับชมสำหรับ ศึกฟุตซอลชิงแชมป์โลกระหว่างฝรั่งเศสเจอกับอิหร่านนะครับ ทีมอันดับหนึ่งของเอเชียอิหร่านเจอกับฝรั่งเศสอันดับ 10 ของโลกนะครับ ต้องบอกว่า คู่นี้นะครับเราก็ตั้งหน้าตั้งตาดูกันนะครับว่าวิเคราะห์นะครับ เพราะว่า 2 คู่นี้จะมาเจอกับทีมชาติไทยนะครับ ระหว่างฝรั่งเศสกับ อิหร่านนะครับ แต่ก็นะครับอย่างที่เห็นกันนะครับ ต้องบอกว่าการละครเจอกับฮอลลีวูดยังไงอย่างนั้นเลยนะครับ อิหร่านนะครับก็ไม่เชิงว่าจะเอาจริงนะครับทั้งที่นะครับ ครึ่งแรกก็มีโอกาสนะครับ แล้วก็ฝรั่งเศสก็เล่นด้วยนะครับ เพราะว่า นะครับมีหลาย ๆ จังหวะนะครับที่คาใจแฟนบอลนะครับ ไม่ใช่แค่แฟนบอลชาวไทยนะครับ ต้องบอกว่าคอมเมนต์นี่เดือดเลยนะครับ แฟนบอล ฟุตซอลโลกนะครับ ทั้งทั่วโลกเลยนะครับที่ ได้รับชมเกมนี้นะครับ ต้องบอกว่าครึ่งแรกนี่โอ้โหเป็นการละครชัดๆเลยนะครับ แบบว่าบางจังหวะน่าจะเข้าก็ยิงไม่เข้านะครับ แบบได้ลูกจุดโทษนะครับสองจังหวะนะครับ หน้าประตูแต่ยิงออกไปไหนไม่รู้เลยนะครับ แบบไม่มีทิศทางเลยนะครับ ลูก ยิงจ่อๆที่ฝรั่งเศสได้ ก็ นะครับมีเล่น2จังหวะด้วยนะครับ ทั้งที่น่าจะยิงยัดเข้าไปได้อ่ะนี่ผมพูดตามความจริงไปเลยนะครับแอดมินขออนุญาตพูดตรงๆไปเลยนะครับ จังหวะอย่างนี้นะครับ ก็น่าจะยิงตรงๆไปได้เลยนะครับ แล้วก็ อิหร่านนะครับ ก็ยังมาเสีย จุดโทษอีกนะครับสำหรับผู้รักษาประตูนะครับ ที่เล่นหน้าประตูเกิน10วินะครับ ต้องบอกว่า เหตุการณ์อย่างนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นสำหรับนะครับ มาตรฐานโลกขนาดนี้นะครับ ต้องบอกว่านักกีฬาทุกคนนะครับที่ติดทีมชาติขนาดนี้แล้วนะครับ ในกติกาขนาดนี้ไม่น่าจะลืมนะครับอ่ะยังไงก็มาว่ากันในเกมครึ่งหลังนะครับ พอเกมครึ่งหลังนะครับ เป็นนะครับอิหร่านนะครับ ออกนำไป1-0นะครับ แล้วก็นะครับจบเกมนี้นะครับ เป็นอิหร่านนะครับ มายิงชนะ ฝรั่งเศสไป4-1รวม ผลนะครับก็คือนะครับอิหร่าน 9 คะแนนเต็มนะครับ จากการชนะ 3 นัดรวดนะครับ ฝรั่งเศสนะครับ ชนะ 2 นัดมี 6 คะแนนนะครับ แล้วก็ เวเนซุเอลานะครับมี 3 คะแนนนะครับ แล้วก็กัวเตมาลานะครับมี 0 คะแนนนะครับ ก็คือเวเนซุเอลากับกัวเตมาลานะครับ อยู่อันดับ 3 กับอันดับ 4 นะครับ ก็เป็นอิหร่านนะครับ เข้าเป็นอันดับ 1 ของกลุ่มนี้นะครับ โดยฝรั่งเศสเข้าเป็นอันดับ 2 นะครับ จะมาเจอกับทีมชาติไทยในวันที่ 27 นี้ของในรอบ 18 ทีมสุดท้ายนะครับ ต้องบอกว่า16 ทีมสุดท้ายนะครับ ต้องรอเชียร์รอชมกันนะครับ เราเป็นกำลังใจให้กับ ชุดฟุตซอลทีมชาติไทยของเรานะครับ ช้างศึกนะครับ ล้มนะครับฝรั่งเศสให้ได้แล้วกันนะครับ ยังไงก็รอเชียร์รอชมเป็นกำลังใจให้กัน ด้วยกันนะครับ ใครที่ชอบคลิปสั้นๆกระชับกระชับแบบนี้ยังไงฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินหาข้อมูลข่าวสารดีๆมาอัปเดตและนำเสนอในครั้งต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ